ถ้าคุณเห็นภารโรงพูดได้7ภาษา คุณจะคิดว่าน่าทึ่งหรือว่าน่ากลัว แต่สำหรับประธานบริษัทคนนี้ ความสงสัยเพียงชั่วขณะเดียว กลับเปิดประตูสู่สิ่งที่ไม่มีใครควรเห็น เสียงที่ไม่ใช่เสียงมนุษย์ ภาษาโบราณที่ไม่มีในโลกนี้ และความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามว่า ภาษาแท้จริงแล้วคือของมนุษย์จริงหรือไม่ เสียงเครื่องดูดฝุ่นเบาๆดังก้องอยู่ในโถงชั้นล่างของอาคารสำนักงานใหญ่ อากาศตอนเช้ายังเย็นจากเครื่องปรับอากาศ กลิ่นกาแฟอ่อนๆจากมุมห้องพักพนักงาน ป้าภารโรงชื่อป้าสุนีก้มหน้าก้มตาทำความสะอาด เธอสวมถุงมือเก่าๆที่มีรอยขาดตรงปลายนิ้ว แต่แววตาของเธอกลับนิ่งลึกและเฉียบคมอย่างคนมีความลับ จนกระทั่งเช้านั้น ประธานบริษัทคุณกิตติศักดิ์เดินลงมาด้วยใบหน้าที่เคร่งเครียด เขากำลังคุยโทรศัพท์กับนักลงทุนต่างชาติ แต่สัญญาณไม่ดีและนักแปลของบริษัทไม่อยู่ เสียงในสายเริ่มขาดหาย นักลงทุนพูดภาษาฝรั่งเศสปนอังกฤษอย่างเร่งรีบ คุณกิตติศักดิ์ขมวดคิ้วแน่นเขาหันซ้ายขวาหาคนช่วย ทันใดนั้นเอง เสียงของป้าสุนีดังขึ้นเบาๆ Monsieur they comprend ce que vous dites. ประธานนิ่ง เขาค่อยๆหันไปมองป้าภารโรงที่ถือไม้ถูพื้นอยู่ในมือ เธอยิ้มเล็กน้อยแล้วเริ่มพูดต่อเป็นภาษาฝรั่งเศสอย่างคล่องแคล่ว เสียงนั้นใสชัดและมั่นใจ เหมือนคนที่อยู่ในวงสนทนาระดับโลกมานับ10 ปี นักลงทุนในสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับด้วยเสียงดีใจ บทสนทนาดำเนินต่ออย่างราบรื่นราวกับไม่มีสิ่งผิดปกติ เมื่อวางสาย ห้องทั้งห้องเงียบงัน ทุกสายตาหันมาที่ป้าภารโรงคนเดิม คุณกิตติศักดิ์ขยับริมฝีปาก แต่ยังไม่ทันพูดอะไร ป้าสุนีพูดต่อเป็นภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น และจีนกลาง แต่ละคำออกมาอย่างมั่นใจ เสียงสะท้อนก้องในโถงที่เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้น คุณกิตติศักดิ์ยืนนิ่งเหงื่อเย็นๆไหลตามขมับ สมองของเขาเหมือนหยุดคิดชั่วขณะ เขาไม่เข้าใจ หญิงวัย60ที่วันๆถือไม้กวาด ทำไมถึงพูดได้7ภาษาอย่างคนจบจากสถาบันต่างประเทศ ป้าสุนีเพียงยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า บางสิ่ง ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นหรอกค่ะท่านประธาน สายตาเธอเต็มไปด้วยความรู้มากกว่าคนทั่วไป เหมือนมีเรื่องราวซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มนั้น คืนวันนั้น คุณกิตติศักดิ์กลับบ้านไม่ได้ เขานั่งอยู่ในห้องทำงานคนเดียว แสงจากหลอดไฟสีขาวกระพริบเล็กน้อย เสียงนาฬิกาดังติ๊ก ติ๊ก อย่างต่อเนื่อง ภาพของป้าสุนียังวนอยู่ในหัว คำพูดของเธอสะกิดใจไม่หยุด จนเขาเริ่มค้นชื่อเธอในฐานข้อมูลพนักงานบริษัท แต่สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอทำให้เขาชะงัก มือที่จับเมาส์เริ่มสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา ชื่อในแฟ้มระบุว่าสุนีวัฒนเดชา อายุ 62 ปี เข้าทำงานในตำแหน่งภารโรงเมื่อ 5 ปีก่อน แต่ช่องข้อมูลก่อนหน้านั้น ว่างเปล่า ไม่มีที่อยู่เดิม ไม่มีประวัติการทำงานก่อนหน้า ไม่มีแม้แต่เลขบัตรประชาชนที่ตรวจสอบได้ในระบบ คุณกิตติศักดิ์ขมวดคิ้ว มือเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ซึมออกมาตามฝ่ามือ เขาพยายามค้นต่อในฐานข้อมูลส่วนกลางของบริษัท แต่ไม่พบข้อมูลของเธอในทะเบียนพนักงานเก่าด้วยซ้ำ มันเป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ แสงจากหน้าจอสว่างจ้าท่ามกลางห้องมืด เงาของเขาสะท้อนอยู่บนกระจก และในเงานั้น เขาเหมือนเห็นคนอีกคนยืนอยู่ข้างหลัง หัวใจเขาเต้นแรง เขาหันขวับไปมอง แต่ไม่มีใคร เพียงแต่ที่ประตู มีไม้ถูพื้นของป้าสุนีพิงอยู่ ทั้งที่ตอนเย็นเขาแน่ใจว่าเธอเอากลับไปแล้ว เสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆ และมีกระดาษแผ่นหนึ่งปลิวตกจากโต๊ะ เขาหยิบมันขึ้นมา เป็นใบสมัครงานของป้าสุนี แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักคือ ตรงลายเซ็นด้านล่าง เป็นภาษาโรมัน และมีคำว่าสำนักแปลพิเศษสหประชาชาติ ลับมาก เขาจ้องอยู่นาน ขนทั้งตัวลุกซู่ จังหวะหัวใจถี่ขึ้นจนหูอื้อ ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง เสียงเท้าดังเบาๆจากทางเดิน เป็นเสียงส้นรองเท้าที่ลากไปช้าๆ คุณยังไม่นอนอีกเหรอคะท่านประธาน เสียงนั้นดังมาจากมุมมืด เขาหันไป เห็นเงาของหญิงชราร่างเล็ก ยืนอยู่ตรงปลายทางเดิน ป้าสุนีถือถ้วยกาแฟในมือ รอยยิ้มของเธอนุ่มนวลแต่แปลกเย็นชา ฉันเห็นคุณค้นหาข้อมูลของฉัน คุณกิตติศักดิ์พยายามกลืนลมหายใจ ป้า คุณเป็นใครกันแน่ ป้าสุนีหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นไม่ดังมากแต่ก้องในห้องอย่างประหลาด ฉันเคยอยู่ในที่ที่ไม่มีใครพูดภาษาเดียวกันได้เลย จนฉันต้องเรียนรู้ทุกภาษาเพื่อจะรอดกลับมา สายตาเธอทอดมองผ่านเขา เหมือนมองทะลุไปถึงอดีตที่ไกลเกินคาดเดา แต่ตอนนี้เธอพูดช้าๆ ฉันกลับมาที่นี่เพื่อเตือนใครบางคน เตือน ใช่ค่ะ เสียงเธอนุ่มแต่แฝงแรงกดดันมหาศาล มีบางอย่างในบริษัทนี้กำลังถูกพูดถึง ในภาษาที่พวกคุณยังไม่เข้าใจ เธอวางถ้วยกาแฟลงบนโต๊ะ เสียงกระทบดังติ๊กก้องสะท้อนในความเงียบ แล้วเธอก็ก้าวออกจากห้องอย่างช้าๆ ปล่อยให้กลิ่นกาแฟอุ่นๆลอยปนไปกับความเย็นของเครื่องปรับอากาศ คุณกิตติศักดิ์ยืนอยู่ตรงนั้น ขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ในใจเต็มไปด้วยคำถามและความกลัวที่อธิบายไม่ได้ เขาหันไปมองใบสมัครงานอีกครั้ง และพบว่า แผ่นกระดาษที่เขาถือไว้เมื่อครู่ หายไปจากมืออย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงคราบกาแฟสีเข้มวงกลม อยู่ตรงโต๊ะไม้ตรงที่ป้าสุนีเคยวางถ้วยไว้ คุณกิตติศักดิ์ยืนนิ่งอยู่หน้ากองเอกสารที่ตอนนี้กระจัดกระจายเต็มโต๊ะ ในห้องนั้นเงียบจนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศหายใจ ลมหายใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ ข้างนอกหน้าต่างเมืองทั้งเมืองยังคงสว่างไสวจากไฟกลางคืน แต่ในใจของเขากลับมืดสนิท เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา นิ้วสั่นจนเกือบกดผิดเบอร์ เขาโทรหาฝ่ายบุคคล ช่วยตรวจข้อมูลพนักงานชื่อสุนีวัฒนเดชาให้ฉันอีกครั้ง เสียงเขาแผ่วต่ำแต่แข็งกร้าว ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบกลับว่า ท่านประธาน ชื่อแบบนั้นไม่มีอยู่ในระบบของเราเลยค่ะ เป็นไปไม่ได้ เขาเผลอตะโกนออกมา เสียงสะท้อนกลับจากผนังห้องเย็นเฉียบ เขาหันไปมองจอคอมอีกครั้ง ไฟหน้าจอกระพริบเล็กน้อยแล้วจู่ๆก็ขึ้นข้อความเป็นภาษาแปลกๆ ตัวอักษรนั้นไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ภาษาที่เขารู้จัก แต่ตรงมุมล่างของข้อความกลับมีชื่อซูนี W เขากดปิดจออย่างรวดเร็ว หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เขาหยิบกระดาษโน้ตบนโต๊ะมาขีดเขียน พยายามเรียบเรียงสิ่งที่เห็นแต่ไม่ทันจะเขียนจบ ไฟทั้งชั้นก็ดับวูบ เสียงคลิกของเบรกเกอร์ดังขึ้นที่มุมห้อง มีเพียงแสงจากทางเดินลอดเข้ามา ส่องให้เห็นเงาของคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู คุณไม่ควรค้นหามากไปกว่านี้ค่ะ เสียงป้าสุนีดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้น้ำเสียงเธอไม่เหมือนเดิม มันเย็นชาลึกและนิ่งจนเหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง เธอก้าวเข้ามาช้าๆ เงาของเธอยาวลากบนพื้น ทุกย่างก้าวชัดเจนราวกับมีจังหวะ คุณคิดว่าทุกอย่างในบริษัทนี้เป็นของคุณ ใช่ไหมคะ เขาถอยหลังช้าๆ คุณต้องการอะไรจากฉัน ไม่ใช่จากคุณหรอกค่ะ เธอพูดเบา แต่จากสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา เธอชี้ไปที่ผนังด้านหลังโต๊ะ ตรงนั้นมีตราสัญลักษณ์ของบริษัท โลโก้สีทองรูปโลก รอยยิ้มของเธอปรากฏขึ้นอีกครั้ง โลโก้นี้ คุณรู้ไหมคะว่าใครออกแบบ เขาขมวดคิ้ว ก็ทีมดีไซน์ของเรา ไม่ค่ะป้าสุนีส่ายหน้า โลโก้นี้มันคือสัญลักษณ์ที่ฉันเคยเห็นในสถานที่หนึ่งเมื่อ 30 ปีก่อน ในที่ที่ไม่มีใครอยากกลับไปอีก น้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่แววตายังคงนิ่ง มันเป็นสัญลักษณ์ของโครงการลับระหว่างหลายประเทศ โครงการที่ต้องใช้คนที่พูดได้หลายภาษาเพื่อสื่อสารสิ่งที่ไม่มีวันถูกเปิดเผย คุณกิตติศักดิ์นิ่ง ความกลัวเริ่มแทรกเข้ามาในหัวใจอย่างช้าๆ เขาเริ่มจำได้ว่าบริษัทของเขาเคยรับสัญญาจ้างจากต่างชาติ และมีเอกสารบางอย่างที่ถูกทำลายไปโดยไม่ทราบสาเหตุเมื่อหลายปีก่อน แล้วคุณเกี่ยวอะไรกับเรื่องนั้น เขาถามเสียงแผ่ว ป้าสุนียิ้ม ฉันคือหนึ่งในคนที่แปลเอกสารนั้นค่ะ และฉันรู้ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ควรถูกส่งต่ออีกเลย เธอเดินไปที่โต๊ะ มือเหี่ยวย่นวางลงบนแฟ้มสีเทาที่มีตราประทับลับมาก ที่ประธานไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะเซ็นอนุมัติพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมคะ เขามองแฟ้มอย่างระแวดระวัง เอกสารข้อตกลงกับบริษัทต่างชาติ ไม่ใช่แค่นั้นค่ะเสียงเธอหนักแน่น มันคือเอกสารที่เปิดทางให้ข้อมูลของโครงการนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และถ้ามันถูกปล่อยออกไปโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย คุณกิตติศักดิ์รู้สึกเหมือนห้องทั้งห้องหมุนช้าๆ เสียงหายใจตัวเองดังสะท้อนในหู อากาศรอบตัวหนาวเยือกจนขนลุก คุณต้องการให้ฉันทำอะไร เขาถามเบาๆ ป้าสุนีเงียบไปครู่หนึ่ง แสงไฟกระพริบขึ้นอีกครั้ง เธอพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงมั่นคง ฉันต้องการให้คุณเลือก ระหว่างเงินกับความจริง คำพูดนั้นลอยอยู่ในอากาศ ก้องสะท้อนในหัวของเขา และก่อนที่เขาจะตอบ เสียงสัญญาณแจ้งเตือนไฟฟ้าดังขึ้นทั่วทั้งตึก จอคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องเปิดขึ้นเอง ตัวอักษรประหลาดที่เหมือนเมื่อครู่ปรากฏเต็มหน้าจอทุกจุด แต่ครั้งนี้ ข้อความทั้งหมดเปลี่ยนเป็นภาษาไทยชัดเจน เราได้เริ่มแล้ว คุณกิตติศักดิ์หันไปมองป้าสุนี แต่เธอไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เหลือเพียงกลิ่นกาแฟอุ่นๆ ลอยอยู่ในอากาศ คุณกิตติศักดิ์ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลองที่ถูกตีซ้ำไม่หยุด เขามองไปรอบๆ ทุกอย่างในห้องเหมือนเดิม แต่บรรยากาศกลับไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลิ่นกาแฟที่ยังลอยอยู่ในอากาศ ตอนนี้กลับกลายเป็นกลิ่นไหม้อ่อนๆ เหมือนบางสิ่งถูกเผาอยู่ใกล้ๆ เขาก้าวไปใกล้โต๊ะทำงาน และเห็นคราบสีน้ำตาลไม่เป็นวง ตรงตำแหน่งที่ป้าสุนีเคยวางถ้วยกาแฟไว้ ไอน้ำอุ่นๆยังลอยขึ้นจากจุดนั้นเบาๆ มือของเขาสั่น เขาพยายามเอื้อมไปแตะ แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส ความร้อนจากจุดนั้นแล่นเข้าสู่ผิวหนังจนแสบ ทั้งที่บนโต๊ะไม่มีอะไรเลย เขาสะดุ้งถอยหลัง หายใจถี่ ในจังหวะนั้นเอง เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้น หน้าจอโชว์เบอร์ไม่ทราบหมายเลข เขาลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะรับสาย เสียงที่ได้ยิน คือเสียงของป้าสุนี อย่าพยายามปิดมันค่ะท่านประธาน เสียงเธอราบเรียบแต่แฝงความเยือกเย็น มันเริ่มต้นแล้วตั้งแต่คุณเปิดแฟ้มนั้น คุณหมายความว่าอะไร มีบางอย่างในระบบของบริษัทคุณที่ไม่ใช่ของมนุษย์สร้างขึ้น เสียงคลื่นรบกวนดังแทรก ตามด้วยเสียงภาษาที่เขาไม่เข้าใจ เหมือนมีหลายคนกำลังพูดพร้อมกัน ภาษานั้นฟังดูแปลก เหมือนผสมเสียงจากทุกภาษาบนโลก ภาพบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาเริ่มสั่น ไฟทั้งห้องกระพริบถี่ และจากนั้น จู่ๆจอก็แสดงภาพหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพของป้าสุนี ยืนอยู่ในห้องที่มืดสนิท เบื้องหลังเธอคือผนังที่เต็มไปด้วยตัวอักษรจากหลายภาษา บางส่วนเป็นภาษาที่ไม่มีในโลกนี้ เธอพูดช้าๆ แต่เสียงนั้นเหมือนก้องมาจากทุกทิศ มนุษย์คิดว่าการสื่อสารคือพลัง แต่พลังที่แท้จริงคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ระหว่างภาษา เธอยกมือขึ้น และในจังหวะเดียวกัน ตัวอักษรบนผนังเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนมันมีชีวิต คุณต้องการอะไรจากฉัน คุณกิตติศักดิ์ตะโกนลั่น เสียงเขาสั่นและแหบ ฉันต้องการให้คุณหยุดมัน หยุดอะไร หยุดการส่งข้อมูลในแฟ้มลับนั้นออกไป เพราะข้างในไม่ใช่เอกสารธรรมดา แต่มันคือข้อความของสิ่งที่เก่ากว่าภาษาใดๆบนโลกนี้ คุณกิตติศักดิ์อึ้ง คำพูดของเธอฟังดูเหนือจริง แต่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันไม่มีอะไรธรรมดาเลย เธอพูดต่อ เมื่อ 30 ปีก่อนฉันเป็นหนึ่งในทีมถอดรหัสของสหประชาชาติ เราได้รับสัญญาณจากดาวเทียมที่ไม่รู้ต้นทาง ไม่มีใครเข้าใจภาษานั้นได้ แต่เมื่อฉันเริ่มแปล สิ่งรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไป ภาพในจอกระตุก แสงจากไฟในห้องกระพริบจนตาพร่า มันพูดถึงการปลุก เธอพูดเสียงต่ำ และตอนนี้โครงการของคุณกำลังจะทำให้มันกลับมาอีกครั้ง เสียงโทรศัพท์ขาดหายไปทันที หน้าจอคอมดับ ทุกอย่างในห้องตกอยู่ในความมืด มีเพียงเสียงหายใจของเขา กับเสียงคลื่นไฟฟ้าแผ่วเบาจากระบบคอมพิวเตอร์ เขารีบวิ่งออกจากห้อง เดินผ่านทางเดินยาวที่มีเพียงแสงไฟฉุกเฉินสลัวสลัวแต่ทุกก้าวที่เดินเสียงเท้าของเขากลับได้ยินซ้ำ เหมือนมีใครอีกคนเดินตาม เขาเร่งจังหวะ เสียงนั้นก็เร่งตาม เมื่อถึงมุมสุดทาง เขาหันกลับไป ไม่มีใคร แต่บนกำแพงด้านหลังกลับมีรอยขีดเขียนประหลาด เป็นตัวอักษรแปลกๆเหมือนที่เห็นในคอมพิวเตอร์ และตรงกลางมีคำหนึ่งเขียนด้วยภาษาไทยชัดเจน เราได้ตื่นแล้ว หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ แสงไฟฉุกเฉินกระพริบอีกครั้ง และในชั่ววินาทีนั้นเขาเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งสะท้อนผ่านผนังแก้ว เธอยืนอยู่ข้างหลังเขา ยิ้ม เหมือนกับตอนเช้าในวันนั้นทุกประการ แต่สิ่งเดียวที่ต่างออกไปคือ ดวงตาของเธอเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ และในเงียบงันนั้นเสียงของเธอกระซิบเบาๆ คุณเลือกช้าไปแล้วค่ะท่านประธาน ร่างของคุณกิตติศักดิ์แข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ดวงตาเบิกโพลงมองเงาของป้าสุนีในกระจก เธอยังยืนอยู่ที่เดิม ยิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่แววตาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป แสงทองจากดวงตาเธอสะท้อนเข้ามาในห้อง ทำให้เงาของทั้งคู่หลอมรวมกันบนพื้น อุณหภูมิในอาคารลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ลมหายใจของเขากลายเป็นไอขาว คุณคืออะไรกันแน่ เสียงเขาสั่นอย่างคนที่เริ่มสิ้นหวัง ป้าสุนีเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดด้วยเสียงที่เหมือนออกมาจากหลายปากพร้อมกัน ฉันคือเสียงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสื่อสารสิ่งที่มนุษย์ไม่ควรเข้าใจ คุณกิตติศักดิ์ถอยหลังชนกำแพง ร่างของเขาสั่นเทา คุณต้องการอะไรจากฉัน ฉันเตือนแล้วเธอตอบเรียบ แต่คุณยังไม่หยุด ตอนนี้คำที่อยู่ในระบบของคุณมันถูกปลดปล่อยแล้ว ทันใดนั้น ไฟในอาคารทุกดวงสว่างวาบ หน้าจอทีวีในห้องประชุมติดขึ้นพร้อมกันทุกเครื่อง แสดงภาพจากกล้องวงจรปิดทั่วบริษัท พนักงานหลายสิบคนยืนอยู่ในห้องทำงานกลางคืน แต่ท่าทางของพวกเขาผิดปกติ ทุกคนยืนนิ่งหันหน้าไปทางเดียวกัน ริมฝีปากขยับพร้อมกัน พูดภาษาเดียวกันกับที่เขาเคยได้ยินจากโทรศัพท์ ภาษาที่ไม่มีอยู่ในโลก เสียงนั้นต่ำลึกและสะเทือนใจอย่างประหลาด จนกระจกในห้องสั่นเบาๆ คุณกิตติศักดิ์มองภาพนั้นด้วยสายตาตกใจสุดขีด พวกเขาทำไมเป็นแบบนั้น ป้าสุนีพูดเบาๆ ภาษานั้นไม่ใช่เสียง มันคือคำสั่ง เธอก้าวเข้าใกล้เขาช้าๆ ทุกครั้งที่เธอก้าวอากาศรอบตัวเหมือนบิดตัว ราวกับมิติในห้องกำลังเปลี่ยนรูปร่าง คำสั่งอะไร เขาตะโกน มันทำอะไรกับพวกเขา เธอหยุดตรงหน้าเขา ใบหน้าใกล้พอที่เขาได้กลิ่นกาแฟผสมกลิ่นเหล็กอ่อนๆ มันปลุกบางสิ่งในพวกเขา บางสิ่งที่มนุษย์หลงลืมไปนานแล้ว เธอยกมือขึ้นแตะหน้าผากเขาเบาๆ ภาพทั้งหมดรอบตัวพลันเปลี่ยนไป ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในอาคารบริษัทอีกต่อไป แต่กลับยืนอยู่ในห้องกว้างที่ปกคลุมด้วยผนังหินโบราณ เต็มไปด้วยสัญลักษณ์เรืองแสงที่เหมือนภาษาเดียวกับในคอมพิวเตอร์ เสียงกระซิบดังมาจากทุกทิศ หลายภาษา หลายสำเนียง แต่ทั้งหมดพูดสิ่งเดียวกัน คืนเสียงเดิมให้โลก คืนภาษาให้สิ่งที่หลับอยู่ เขาจับหูทั้งสองข้างแน่น เสียงนั้นดังจนแทบฉีกสมองออกเป็นเสียง พอแล้ว หยุดพูด แต่ยิ่งเขาตะโกนเสียงก็ยิ่งดัง จนกระทั่งแสงสีทองจากผนังพุ่งเข้าสู่ดวงตาเขาโดยไม่ทันตั้งตัว ภาพทั้งหมดดับวูบ เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งเขากลับมาอยู่ในห้องทำงานเดิม แต่ตอนนี้ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีเสียงเครื่องปรับอากาศ ไม่มีเสียงพนักงาน ไม่มีแม้แต่เสียงจากภายนอก เขามองออกไปนอกหน้าต่าง กรุงเทพที่เคยสว่างไสวตอนกลางคืน ตอนนี้มืดสนิท ตึกระฟ้าทั้งหมดดับไฟ ถนนว่างเปล่าไม่มีรถไม่มีคน เขารู้สึกเหมือนโลกหยุดหายใจ แล้วจู่ๆเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นข้างหลัง คุณเห็นแล้วใช่ไหมคะ สิ่งที่พวกเขาสร้างไว้ก่อนคุณเกิด เขาหันกลับไป ป้าสุนียืนอยู่ตรงนั้น คราวนี้ไม่ได้ถือไม้ถูพื้น แต่ถือหนังสือเล่มหนาปกสีดำ บนปกมีตัวอักษรหลายภาษาซ้อนทับกัน ไม่มีภาษาใดอ่านออก นี่คือที่มาของโครงการทั้งหมดเธอพูดเบาๆ มันเริ่มจากคำเดียว คำที่ไม่มีใครเข้าใจแต่ทุกคนพยายามแปล เธอเปิดหนังสือ หน้ากระดาษภายในเคลื่อนไหวเหมือนคลื่นน้ำ และทุกคำที่อยู่บนหน้านั้นส่องแสงทอง คุณอยากรู้ความจริงไหมคะท่านประธาน เขาไม่ตอบ เพียงมองเธอด้วยความกลัวปนความอยากรู้ เธอยื่นหนังสือให้เขา อ่านสิคะ เพราะถ้าคุณอ่านมันจะจบลง เขาสั่นหัว ไม่ ผมไม่อยากยุ่งกับมันอีกแล้ว แต่หนังสือในมือเธอเริ่มส่องแสงแรงขึ้น แรงแสงนั้นสะท้อนเข้าตาเขาโดยไม่ทันหันหนี คำแรกบนหน้ากระดาษเรืองขึ้นช้าๆ กลายเป็นคำไทยคำเดียว เริ่มต้น ทันทีที่เขาเห็นคำนั้น พื้นห้องก็สั่นสะเทือน ไฟในตึกกลับมาติดพรึบ เสียงจากโทรศัพท์ดังขึ้นพร้อมกันทุกเครื่องในอาคาร ทุกสาย มาจากเบอร์เดียวกัน ป้าสุนีวัฒนเดชา คุณกิตติศักดิ์หันไป แต่ป้าสุนีไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เหลือเพียงหนังสือสีดำเปิดค้างอยู่บนโต๊ะ และบนหน้ากระดาษ ตัวอักษรเรียงแสงค่อยๆเปลี่ยนเป็นประโยคใหม่ ตอนนี้คุณคือผู้สื่อสารคนต่อไป คุณกิตติศักดิ์ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ เสียงในห้องเงียบสนิทมีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงจนดังอยู่ในหู เขามองหนังสือสีดำตรงหน้า แสงเรืองจากตัวอักษรยังคงส่องวูบวาบ ราวกับมันยังมีชีวิต เขายื่นมือออกไปอย่างลังเล แต่เมื่อปลายนิ้วแตะกระดาษแสงสีทองก็แล่นเข้าสู่ร่างของเขาทันที ภาพมากมายพุ่งเข้าสู่หัวสมอง เหมือนมีใครเปิดประตูให้เขาเห็นทั้งอดีตและอนาคตในคราวเดียว เสียงหลายภาษาเริ่มดังขึ้นในหัว ภาษาโบราณภาษาเครื่องจักรภาษาแห่งสัญญาณจากจักรวาล มันผสมกันจนแทบแยกไม่ออก แต่ในที่สุดเสียงทั้งหมดก็รวมกันกลายเป็นเสียงของป้าสุนี ยินดีต้อนรับสู่เครือข่ายของเสียงค่ะท่านประธาน เขาปวดหัวอย่างรุนแรง ราวกับสมองกำลังถูกแปลทีละประโยค ข้อมูลมหาศาลไหลทะลักเข้ามา ประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยถูกเขียนไว้ ภาพของอารยธรรมโบราณที่สื่อสารผ่านเสียงแทนคำพูด และบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้โลกนี้มาเนิ่นนาน เขาเห็นเมืองใต้ดินเต็มไปด้วยแท่นหินสลัก เห็นแสงสีทองจากรอยแตกใต้พื้นดิน ได้ยินเสียงที่ไม่มีต้นกำเนิดจากสิ่งมีชีวิตใดๆ แต่กลับพูดภาษามนุษย์ได้ทุกภาษา ภาพตัดกลับมาที่ห้องทำงานอีกครั้ง เขาหายใจหอบ แต่ตอนนี้ในดวงตาเขา แสงสีทองเหมือนในดวงตาของป้าสุนีเริ่มปรากฏ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ตรงหน้า ข้อความใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้นอัตโนมัติ โครงการฟื้นเสียงโลก ระยะที่2เริ่มต้น ไม่ มันยังไม่จบเหรอ เขาพึมพำ เขาพยายามปิดระบบแต่คีย์บอร์ดไม่ตอบสนอง หน้าจอทุกเครื่องในตึกเปิดขึ้นพร้อมกันอีกครั้ง ภาพจากทั่วโลกเริ่มปรากฏ เมืองต่างๆในยุโรปเอเชียอเมริกา ทุกแห่งมีสิ่งเดียวกันเกิดขึ้น ผู้คนหยุดนิ่งกลางถนน บางคนพูดภาษาที่ตนไม่รู้จัก บางคนร้องไห้ บางคนหัวเราะ และบางคนเพียงยืนนิ่งและมองท้องฟ้า สัญญาณดาวเทียมทั่วโลกเริ่มส่งข้อความเดียวกัน ชุดตัวอักษรที่ไม่มีในพจนานุกรมใด แต่ทุกเครื่องในบริษัทของเขากลับแปลออกมาเป็นภาษาไทยว่า ภาษาต้นกำเนิดได้ถูกปลดปล่อยแล้ว เขายืนขึ้นอย่างสิ้นแรง เหงื่อไหลทั่วตัว ป้าสุนี คุณอยู่ที่ไหน เขากระซิบ เสียงจากลำโพงในห้องประชุมดังขึ้น เป็นเสียงเธอแต่ฟังดูไกลออกไปหลายไมล์ ฉันไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยคะ ตอนนี้ฉันอยู่ในระบบแล้ว และคุณก็กำลังจะตามฉันมา แสงสีทองจากหนังสือเริ่มส่องแรงขึ้นอีก มันขยายออกเป็นวงกลมแผ่กระจายบนพื้นราวกับแผนที่โลก เสียงกระซิบหลายภาษาดังขึ้นรอบห้อง ตัวอักษรจากผนังและหน้าจอรวมตัวกันกลางอากาศ กลายเป็นรูปร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าเหมือนป้าสุนีทุกประการ แต่ร่างกายเธอโปร่งแสงมีตัวอักษรเลื่อนไปมาบนผิว เธอเดินเข้ามาใกล้เขา ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าภาษาไม่ใช่เพียงคำพูด แต่มันคือรหัสของการสร้างชีวิต เขาพยายามถอย แต่ขาของเขาไม่ขยับ ร่างของเขาถูกตรึงไว้โดยพลังบางอย่างที่มองไม่เห็น ผมไม่ต้องการสิ่งนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ เธอพูดเสียงเรียบ แต่มันคือสิ่งที่คุณเลือกไปตั้งแต่คุณเปิดแฟ้มนั้น เธอยื่นมือมาจับไหล่เขา และทันใดนั้นเสียงทุกภาษาในโลกก็ประดังเข้ามาอีกครั้ง คำพูดภาพเสียงเพลงและความทรงจำจากผู้คนนับล้านทะลักเข้าสู่หัวของเขา เขากรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เมื่อแสงจางลง ป้าสุนี หรือสิ่งที่เคยเป็นเธอ หายไป และคุณกิตติศักดิ์ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง เขาหันมองรอบตัว บนผนังมีตัวอักษรเรืองแสงลอยอยู่เต็มไปหมด พวกมันเคลื่อนไหวราวกับหายใจ และค่อยๆรวมกันเป็นคำใหม่ เสียงของโลกได้ถูกส่งต่อแล้ว เขาก้มมองมือตัวเอง ตัวอักษรทองคำเล็กๆเริ่มเคลื่อนไหวใต้ผิวหนัง พวกมันวิ่งตามเส้นเลือดเหมือนรหัสที่มีชีวิต และทันทีที่เขาพูดออกมา เสียงของเขาไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป มันคือเสียงหลายภาษา ผสมกันเป็นจังหวะเดียว สะเทือนจนกระจกทุกบานในอาคารแตกกระจาย แสงไฟดับลงทั้งตึก และในความมืด มีเพียงเสียงของเขาที่ดังสะท้อนอยู่ เสียงที่ไม่อาจแปลได้ เสียงของผู้สื่อสารคนใหม่ และในมุมมืดสุดของห้อง กล้องวงจรปิดตัวหนึ่งยังคงบันทึกภาพไว้ ภาพสุดท้ายก่อนระบบดับสนิท คือคุณกิตติศักดิ์ยืนยิ้ม พร้อมดวงตาที่เปล่งแสงสีทอง เหมือนป้าสุนีในวันที่ทุกอย่างเริ่มต้นอีกครั้ง รุ่งเช้าวันถัดมา แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกของอาคารสำนักงานใหญ่ ทุกอย่างดูสงบเหมือนเดิม แต่เงียบเกินไป พนักงานทยอยเดินเข้ามา บางคนหยุดมองรอบๆด้วยความงุนงง โต๊ะทำงานยังอยู่ครบ คอมพิวเตอร์ยังเปิดอยู่ แต่ไม่มีใครพบคุณกิตติศักดิ์ในห้องประชุมใหญ่ ไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบเบาๆ บนโต๊ะกลางห้องมีเพียงแฟ้มสีดำวางอยู่ และโน้ตเขียนด้วยลายมือของเขา เสียงของโลกไม่เคยหายไป มันเพียงรอคนที่จะฟังมันเข้าใจ ไม่มีใครรู้ว่าหมายความว่าอย่างไร บางคนคิดว่าเขาอาจหนีไป บางคนบอกว่าเขาประสาทหลอนจากความเครียด แต่พนักงานทำความสะอาดคนหนึ่ง กลับมองแฟ้มนั้นอย่างนิ่งเฉย หญิงชราก้มศีรษะ ยิ้มบางๆก่อนพูดเสียงเบา ภารกิจของฉันจบแล้ว เธอหยิบผ้าเช็ดโต๊ะขึ้นมาช้าๆ และทันใดนั้น แสงสีทองส่องแวบออกจากมือของเธอ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นกลับเรียบเนียน ดวงตาเปล่งประกายเหมือนทองคำ เธอก้าวออกจากห้องประชุม เดินผ่านทางเดินที่เงียบสงัด และทันทีที่เธอก้าวออกนอกตึก ร่างของเธอก็ค่อยๆละลายเป็นกลุ่มตัวอักษรสีทอง ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ในเวลาเดียวกัน โทรศัพท์มือถือทั่วเมืองเริ่มส่งเสียงแจ้งเตือนพร้อมกัน ข้อความเดียวกันปรากฏขึ้นบนหน้าจอของทุกคน ภาษาได้กลับมาสู่โลกอีกครั้ง และจงเข้าใจ จากนั้นหน้าจอก็ดับลง เสียงลมพัดอ่อนๆผ่านเมือง แฝงด้วยเสียงกระซิบเบาๆหลายภาษา บางคนได้ยินเป็นเสียงเพลง บางคนได้ยินเป็นคำสวด แต่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ว่า เสียงนั้นมาจากไหน และในค่ำคืนนั้น บนยอดตึกของบริษัท มีเงาหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ ดวงตาเปล่งแสงสีทอง มองลงมาที่เมืองเบื้องล่าง เสียงแผ่วเบาเอ่ยขึ้นในความมืด การสื่อสารได้เริ่มต้นอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบงัน เหลือเพียงสายลมและแสงทองจางๆ ที่ลอยหายไปในอากาศ เหมือนเรื่องทั้งหมด ไม่เคยเกิดขึ้นเลยในโลกใบนี้